ดีครับพี่น้องพบพอกันกับผมพายุเขยภูไทเขาวงอีกเช่นเคยคือเก่าเหมือนเดิมครับ กับวิถีควายควายของคนเลี้ยงควายครับ อ่ะมื้อนี้ก็ประมาณเวลา สิบห้านาฬิกานะครับก็เอาควายออกมาหาลามเลาะเล่มหญ้านะครับ ในไหนานะครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศครึ้มเด้อพี่น้องเด้อ ครึ้มเบิดมือมื้อนี้นะครับ แล้วก็ลมนะครับ ลมว่อยว่อยนะครับ ครึ้มคือฝนสิตกนี่นะครับเอากะแดดลมลมตกเนาะพี่น้องเนาะกะเอาควายออกลามหลังจากที่ อ่าช่วงประมาณห้าโมงเช้าเฮาเข้าห่มไปนอนแมบ น้ำแล้วก็เข้าห่มนอนเว้นนะครับในเวลา สิบห้านาฬิกามื้อนี้กะเอาออกมา ลามอีกคือเก่านะครับเล่มหญ้าพุ่นละฮอดห้าโมงหกโมงแลงมืดพอดีกะเสียวเขาคอก นะครับเป็นวิธีในแต่ละมื้อของงานเลี้ยงของเฮาเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ช่วงนี้กะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงนะครับลางเที่ยก็ร้อนลางเที่ยก็หนาวนะครับก็ดูแลสุขภาพกันดีๆทุกคนนะครับ พี่น้องข่าวข่าว เรื่องงัวเรื่องควายก็ราคาก็ดีขึ้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะได้ยินข่าวมาหลายช่องหลาย เพจนะครับ เพิ่นก็บอกว่า ช่วงนี้ราคาควายราคางัวดีขึ้นนะครับ แม้กระทั่งราคาหมูเนาะพี่น้องเนาะก็ดีขึ้นนะก็ดีใจนำพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูสู้ขู่สู้คนนะครับหลังจากที่ราคาตก อ่า สามปีสี่ปีเนาะพี่น้องเนาะขึ้นกับขึ้นบ่หลายดอก อืมก็ไข่ไข่กว่าบ่ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะนี่ละครับวิธีของ คนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮานะครับ หาหญ้าหาหญ้าฮอดเวลา นั่นก็ นี่ฮอดเวลานี่ก็ได้เล็ม ลามเล็มหญ้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็มีเฟืองกินกะ สำบายกว่าหน้าฝนอยู่หน้าฝนมันบ่มีหม่องไปเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องได้หาหญ้ามื้อละเป็นรถนะครับ อ่าอยู่ในสวนของเฮานี่กะ ในฟาร์มของเฮานี่กะหาหญ้ามื้อละเป็นรถนะพี่น้องรถปิกอัพ แต่ละมื้อหาตัดหญ้าหม่องใดหญ้างามละไปนะครับอาจสิได้ยินเสียงลมเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าลม พัดลมมีลมมานะครับกะ นี่ละบรรยากาศหน้าหนาวบ้านเฮาครับตำบลกุดสิมคุ้มใหม่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะพี่น้องเนาะฮะเบิ่งควายน้อยสองตัวนี่กะ เลี้ยมหญ้าเลยพี่น้องเว้ย กินหญ้าเลย หากินหญ้าแล้ว เดี๋ยวประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็กินหญ้าได้เลย เนาะหาเล่มหญ้าหากินหญ้า กะ เอื้อยกับน้องเพิ่นพุ่นนะ โอ้ยซ้ำกันคัก ย่างกันลองซอง นะ ไปแล้วไปแล้ว ไป ลงแม่ไปลงแม่ อืม ฮะพี่น้องให้กำลังใจสุขุสุขคนเด้อเออมื้อนี้ก็มาพบพ้อกัน อ่าพูดคุยทักทาย คอมเมนต์เข้ามาทักทายกันเด้อให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อเออส่องน้อยๆกะ เป็นกำลังใจให้แน่นะครับพี่น้องบ่ทันได้เป็นช่องดังนำเพิ่นดอก อืม เฮ็ดมาเป็นสิบ ปีแล้วยังบ่ทันได้สร้างรายลงรายได้อิหยังนำเพิ่นอยู่ นะครับ จักสิเฮ็ดจังไดเออ อืมพุ่นน่ะ ภาพก็บ่ได้ วิดีโอก็บ่ได้ตัดต่อบ่ได้อิหยังนะครับถ่ายแล้วก็ลงเลย นะครับ เฮ็ดบ่ค่อยเป็นนะครับตัดต่อบ่ค่อยเป็นอ้าวก็ฝากพี่ฝากน้องเข้ามาเบิ่งเข้ามาให้กำลังใจแหน่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับช่องพายุเขยภูไทเขาวงเนาะพี่น้องเนาะกับวิถีควายควายของคนเลี้ยงควายมื้อนี้นะครับเบิ่งพุ่นน่ะพี่น้องทุ่งกว้าง ปล่อย ให้ควายเลี้ยงหญ้าไป นะครับพุ่นละห้าโมงหกโมงแลงพุ่นละ จังสิมาไปเข้าคอกกินน้ำเข้าคอกเนาะพี่น้องเนาะเอาจังได๋กับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าจังพบกันใหม่กับผมพายุเขยภูไทเขาวง ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ขอบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามารับชมครับเอาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมพายุเขยภูไทก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ